และแล้วก็เสร็จสักทีครับกับกบยางบัตเตอร์ฟลายตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ปีกผีเสื้อก็จะเป็นสีทองนะครับใส่ม่วงเข้าไปเล็กน้อย นะแล้วก็มีแดงตรงตัวผีเสื้อ นะครับสำหรับสีอื่นๆน้องๆอยากให้น้าขวัญเติมสีอะไรลงไปหรือทำกบยางสีไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ทีนี้เราไปดูวิธีการทำกันเลยว่าน้าขวัญทำยังไงไปครับ ขั้นตอนแรกคือการเขียนลายนะครับ การเขียนลายก็เขียนตาม ลวดลายมันเลยกบยางกลับด้านก็จะง่ายนิดหน่อยก็คือตรงมันมีลวดลายไว้ให้แล้วเราก็จุ่มน้ำยางสีแล้วก็เอาตะเกียบเนี่ยเราแหลมๆแล้วก็เขียนลวดลายนะครับ ขั้นตอนที่2จุ่มน้ำยางนะครับน้ำยางสีที่เราต้องการจะให้มันออกมาเปลี่ยนสีไหนแล้วก็จุ่มน้ำยางสีนั้น นะครับขั้นตอนนี้เคาะน้ำยางออกให้หมดนะครับ หลังจากจุ่มแล้วเราเคาะจนให้มันเหลือแค่ จนมันหมดอะนะครับส่วนเกินจนมันหมดให้มันเหลือแค่ ส่วนที่มันยังติดอยู่กับตัวโมเท่านั้นเอง นะเคาะออกให้หมดเลยนะครับ ไม่งั้น ถ้าเราจุ่มรอบ2รอบ3รอบ4ไปเนี่ยมันจะเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆมันจะไม่เท่ากันนะ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราเคาะแล้ว นะครับหลังจากที่เราเคาะน้ำยางเสร็จแล้วต่อไปคือการเขี่ยฟองอากาศนะครับนี่ ฟองอากาศต่างๆที่เราต้องเขี่ยเห็นไหมนี่นะครับ เนี่ยเขี่ยแตกปุ๊บเห็นไหมเขี่ยเสร็จแล้วเกลี่ยน้ำยางมาให้มันทั่วกันแค่นี้นะครับ นี่ เห็นไหม กบยางยิ่งมีลวดลายเยอะ ฟองอากาศก็จะเยอะตามไปด้วย นะครับ ดังนั้นเราต้องเขี่ยออกให้หมดให้มากที่สุดเท่าที่เราจะเขี่ยออกได้นะครับ นะ ขั้นตอนต่อไปจุ่มน้ำส้มสายชูนะครับเพื่อให้น้ำยางเซ็ตตัวเร็ว นะจากนั้นก็สลัดนิดหน่อย จากนั้นนำไปเสียบไว้แล้วตากให้แห้ง นะครับ รอจุ่มน้ำยางรอบต่อไป เมื่อครบจำนวนครั้งที่จุ่มเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่ตากเสร็จแล้วเราก็จะแกะออกมาดู นะครับ อันนี้จะเป็นน้ำยาเคลือบเงายาง นะครับสำหรับกบยางนะแล้วก็จุ่มลงไปเลย นะครับ นี่ เสร็จแล้ว จากนั้นเอาไปตากให้แห้ง นะครับ หลังจากนั้นก็นำมาประกอบกับชุดตัวบิดนะครับนี่สวยๆเลย ดำเงาเลยนะหลังจากแห้งแล้ว นะครับสำหรับกบยางบัตเตอร์ฟลายน้าขวัญก็ได้ลงไว้ให้ในตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจก็ลองกดซื้อกดสั่งเข้าไปใช้ดูได้นะครับขอบคุณมากครับ